รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เรากลับมาพบกันเช่นเคยครับที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารกับทีมงานของเราได้ที่ ID Line @bin3sd สำหรับรายการพิสูจน์ความจริงก็ยังเข้มข้นเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาวันนี้ทางรายการของเรามีอะไรให้น่าติดตามบ้างนั้นไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยครับ
ไขปริศนาบ้านอาถรรพ์หลังคนทยอยตาย 8 ศพที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ อุปทานหรือวิญญาณมีจริง หลังชาวบ้าน3รายแจ้งตำรวจ บอกตรงกันหญิงสาวเข้าฝัน ช่วยงมศพจมคลอง10ปทุมธานี พิสูจน์ชีวิตจริงกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ช่วยเหลือ2พี่น้องเจ้าหญิงเจ้าชายนิทรา จากอุบัติเหตุถูกรถกระบะพุ่งชน
เริ่มต้นช่วงแรกผมจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์เอาเรื่องจริงกับเสียงเล่าลือถึงอาถรรพ์กับบ้านหลังหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านต่างหวาดผวากับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับคนในบ้านหลังนี้เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวของบ้านหลังนี้ต่างทยอยกันเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ บางคนก็ไหลตายตายทั้งกลม แขวนคอตายหรือแม้แต่ยิงตัวตายรวมแล้ว8คน เราได้ส่งทีมงานพิสูจน์ความจริงไปเปิดปริศนาอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
พิสูจน์เรื่องจริงโดย AIS Air Asia
ต้องห่วงต้องหามอย่างนั้นลูกเด้อเดี๋ยวน่าจะทำบุญให้ไวๆเดี๋ยวน่าจะกินจะตายนี่เด้อตอนนี้นั่งได้สตางค์เตื่อ น่าก็จะฟังที่สุดเลยฟังทำให้ไวที่สุดนะลูกเด้อ แต่นี่ก็ไปห้ามของกินของตานข้างหน้า ไม่ต้องมา ให้หอนวัดตุกอยู่ตามนี้นะลูกเด้อ น่าจะย่างให้ไวที่สุดไม่ต้องห่วงต้องหามอย่างเอาตั้งหน้าเปลี่ยนไปนะลูกเด้อ
ญาติพยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณของนางลัดดาที่ถูกนายเรวัตน้องชายแท้ๆทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต เพื่อให้เธอรับรู้ว่าพวกเขายังไม่ลืมที่จะทำพิธีสู่ถอนดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติ หลังจากก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำพิธีศพตามประเพณีโบราณล้านนาเพราะฐานะยากจนลัดดาเป็นศพที่ 8 ที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ทำให้ชาวบ้านแม่กะตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวเล่าลือกันว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์ วันนี้ทีมงานพิสูจน์ความจริงนะครับพาท่านผู้ชมมาพิสูจน์ความจริงที่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้คนในบ้านเสียชีวิตถึง8ศพ เกิดจากสิ่งลี้ลับครับ ทีมงานพิสูจน์ความจริงเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้นะครับเพราะว่ายังมีร่องรอยการบุกรุกทำลายข้าวของ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสาเหตุเกิดจากนายเรวัตเมาสุราและยาบ้าก่อนจะบุกเข้าไปทำร้ายพี่สาวจนเสียชีวิต ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เพิ่งมีเหตุสลดใจในบ้านหลังนี้เมื่อนายเรวัตทำร้ายร่างกายนายณรงค์สามีของพี่สาวด้วยการใช้มีดฟันจนบาดเจ็บในช่วงเย็นแต่เมื่อรุ่งเช้าคนในครอบครัวบอกกับชาวบ้านว่านายณรงค์แขวนคอตาย หลังจากที่นายณรงค์ตายในบ้านเป็นศพที่ 7 นะครับญาติๆได้ตักเตือนนางลดาว่าควรทำพิธีสูดถอนหรือทำบุญบ้านเพื่อล้างอาถรรพ์ไม่เช่นนั้นเธอเองจะกลายเป็นศพที่ 8
แม่ก็ด่ามันสุมาฐานแม่ว่ากูบอกอย่างมึงมึงต้องฟังค่ะมึงนี่มึงอย่างมันเรื่องไม่ได้คนอื่นมึงยังเชื่อที่กูบอกยังฟัง
ครับ
มึงคอยดูเถอะ มึงเชื่อกูมึงเนี่ยจะเป็นศพที่แปด แม่ว่าดังๆอย่างนี้ชาวบ้านเป็นยังว่าได้ยินเลย
ครับ ชาวบ้านหลายคนยอมเล่าถึงอาถรรพ์บ้าน8ศพให้กับทีมงานพิสูจน์ความจริงได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วที่ดินผืนนี้เคยเป็นวัดร้าง ตีนี่เป็นตีดินจะอะไรก็เป็นตีวัดเก่า
เขาว่าเป็นวัดล่างัเขา
ว ดร้าง
วัดล่าง
แล้วก็อะไรนะครับ
น้ำบ่อไหล
น้ำบ่อไหล
เจ้า
น้ำบ่อไหลนี่ยังไงครับ
น้ำมันซึมออกจากดินมาตลอดเป็นตลอดชาติเจ้าน่ะเป็นวัดน้ำบ่อไหลนะ
อ๋อน้ำซึมออกจากใต้ดินมา ครับ นอกจากนั้นยังเป็นที่ที่มีน้ำตาผุดซึ่งคนล้านนาถือเป็นที่ขึดหรือที่ต้องห้ามหรือไม่ให้สร้างบ้านเรือนอย่างเด็ดขาด แม้ชาวบ้านจะตักเตือนเรื่องของอาถรรพ์ตามความเชื่อแต่เจ้าของบ้านคนก่อนคือนายแก้วไม่เชื่อจึงเข้าจับจองที่ดินถมตาน้ำผุดแล้วสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเมื่อสร้างเสร็จก็เข้าไปอยู่อาศัยโดยไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ไม่ถึง1 เดือนเหตุตายอาถรรพ์ก็เริ่มต้นขึ้น
พอสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาสักพักหนึ่งเจ้าของบ้านที่ไปซื้อแล้วมาสร้างเนี่ย เปิ้นก็ ฆ่าตัวตายอะค่ะ
อืม แล้วลุงแก้วปลูกบ้านอยู่ได้ไม่กี่วันก็นั่งทัดนี่ทัดนี่ก็
ครับ
อุ้มปากกระบอกปืนยิงตัวเก่าหมวกเสด็จไปปุ่น
อ๋อ ครับ
ศพแหลก
อยู่ไม่ถึงเดือน หลังจากนั้นไม่ถึงปีบ้านหลังนี้เริ่มทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์แน่นอนเพราะต่อมาลูกชายนายแก้วก็เสียชีวิตเป็นศพที่2ในบ้านหลังนี้เช่นกัน อาถรรพ์ของบ้านหลังนี้นะครับทำให้คนในบ้านเสียชีวิตแบบไม่ปกตินะครับคือแขวนคอตายถึง3คนตรงนี้จะเป็นรายแรกนะครับก็คือพ่ออุ้ยปันนะครับซึ่งเป็นพ่อของนายนวลแล้วก็ แม่ครับตรงนี้
มาลง
ใครนะครับ
ไอ้ลง
เขาแขวนตรงไหนแม่
ตรงคืน
มาเดินเข้ามาด้วยกันไหม ตรงไหนฮะ
ตรงคืน
ตรงนี้เลยนะฮะ พี่ณรงค์แฟนของคุณระดานะครับพี่ซอน แขวนตรงไหนครับ
แขวนตรงนี้
แล้วชาวบ้านเขาพูดกันว่ายังไงบ้างฮะ
เขาก็กลัวกันนะครับ
กลัวตอนนี้ชาวบ้านไม่กล้าเข้ามาบ้านหลังนี้เลยเหรอ เขากลัวฮะ การเสียชีวิตของคนในบ้านหลังนี้คนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมแต่ชาวบ้านแม่กะยังเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์ดังนั้นจึงเตรียมทำพิธีทางศาสนาและสูดถอนตามความเชื่อของชาวล้านนา
คุณผู้ชมครับต้องติดตามกันต่อนะครับหลังจากทำพิธีสูดถอนวิญญาณแล้วจะคลายความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน กลับมาพิสูจน์เอาเรื่องจริงกันต่อนะครับเรื่องนี้หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องที่งมงายแต่ก็เกิดขึ้นแล้วกับคุณป้าท่านหนึ่งที่ปทุมธานีคุณป้ายืนยันนะครับว่ามีวิญญาณของหญิงสาวท่านหนึ่งมาเข้าฝันขอความช่วยเหลือโดยช่วยงมร่างของเธอที่จมอยู่ในคลองนี้เพื่อต้องการแค่ไปผุดไปเกิด แต่ที่น่าเหลือเชื่อครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีวิญญาณของหญิงสาวมาเข้าฝันขอความช่วยเหลือคือให้งมร่างของเธอจากคลองเดียวกันเนี่ย ถึง3คน ทีมงานพิสูจน์ความจริงลงพื้นที่ไปพิสูจน์เรื่องนี้กันครับ
เข้าฝันก็ขอให้ขึ้นหาเจอนะ จะได้ไปผุดไปเกิดใหม่ลูกเอ้ย เขาลงไปก็อุ้มขึ้นมาขอให้เจอนะ อย่าให้ช้า อย่าให้เสียเวลามาก เมื่อคืนก็ทั้งคืนแล้ว
นักประดาน้ำและทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนับ10ชีวิต กำลังช่วยกันค้นหาร่างหญิงสาวในคลอง10พื้นที่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ตามที่รับแจ้งจากป้ารำพันพรหมบุญชูชาวบ้านริมคลอง ว่ามีวิญญาณหญิงสาวมาเข้าฝันขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยงมหาร่างของเธอที่จมอยู่ก้นคลอง
มาเอาเขาขึ้นหน่อยเขาอยู่จุดนี้เขาขึ้นมาแล้วแล้วเขาลื่นลงไป ก็เจอตะข่าย เจอแสลมพันตออยู่ หนูแล้วขึ้นไม่ได้ แม่นแม่นมากจุดนี้คือจุดนี้แน่ๆ ในฝันเหมือนกับ เป็นตาเปล่าคือว่า
คำบอกเล่าถึงความฝันของป้ารำพันทำให้หลายคนไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นจริงได้ แต่ก็ทำให้หลายคนขนลุกขนพองไปตามๆกัน หลังทราบข่าวว่าวิญญาณของหญิงสาวได้ไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านคนอื่นๆอีก3คนในเวลาใกล้เคียงกัน เรื่องราวของศพใต้ลำคลองแห่งนี้จึงเป็นปริศนาชวนให้หลายคนค้นหาคำตอบว่าที่นี่มีศพหญิงสาวจมอยู่ใต้น้ำจริงหรือไม่
คือน่าจะงมหากันตั้งแต่วันแรกค่ะคือแบบ เราก็แบบคือได้กลิ่นอ่ะพี่คือหนูยืนนะจุดนี้เลยค่ะคือได้กลิ่นแบบกลิ่นมันโชยมาคือกลิ่นเหม็นมากเราก็แบบสงสัยว่าเฮ้ยมันกลิ่นอะไรคือคิดว่าจะได้กลิ่นกับป้าแค่2คนนะคะแต่คือไม่ใช่ว่าเราได้กลิ่น2คนคือชาวบ้านอ่ะเป็น10คนอ่ะได้กลิ่นนะคะพี่
สาวเอ้ยเข้ามาเจอนะ ได้ไปทำบุญทำทานกัน
พอได้ลงไปปุ๊บพอถ่ายรูปไปก็จะเห็น เป็นแสง อยู่ที่ต้นไทร แต่เราไม่รู้ว่า มันจะมีจริงหรือไม่จริงเราก็ต้องป้องกันนักประดาน้ำเราเพื่อว่า ของตรงนี้มันแรงคือหนึ่งเขาเป็นสะพานหัวเดียว แล้วมีต้นไทรต้นนี้ น่าจะประมาณร่วม100 ปีแล้วครับ
แม้ปฏิบัติการค้นหาของทีมอาสากู้ภัยทั้ง3ครั้งทั้งกลางวันและกลางคืนรวมกว่า10ชั่วโมง จะไม่พบร่างหรือร่องรอยของหญิงสาวที่มาเข้าฝันป้ารำพัน แต่หลายคนยังเชื่อว่าอาจจะมีดวงวิญญาณที่รอความช่วยเหลืออยู่ ความฝันของป้ารำพันที่ตรงกับอีกหลายคน แม้จะเป็นคำกล่าวที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ว่ามีร่างของผู้หญิงถูกฆ่านำมาถ่วงน้ำจริงหรือไม่ แต่ทุกฝ่ายได้พยายามสุดความสามารถเพื่อหาคำตอบในประเด็นลี้ลับนี้ รวมถึงการสืบหาเบาะแสทางคดี ก็ไม่ปรากฏหลักฐานการแจ้งความคนหายในพื้นที่
ครั้งแรกงมไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็อยู่ประมาณตี 3เกือบตี 4ก็ ไม่พบ จนกระทั่งดึกแล้วทั้งเราและนักประดาน้ำก็เริ่มอ่อนเพลีย แล้ว ประกอบกับความมืดของพื้นที่ ไม่เอื้ออำนวย แล้วที่เราถอนเนี่ยเพราะว่า ถ้าหากยังเป็นคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะไม่ยอมถอนเด็ดขาด
ลำคลองแห่งนี้ในห้วงเวลาที่เงียบสงัด และมืดดับแสงลงในยามค่ำคืน กลายเป็นช่วงนาทีที่สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับป้ารำพันเป็นอย่างมาก ถึงเหตุผลที่เข้าฝันมาขอความช่วยเหลือจากเธอ
ป้าสงสารมาจากไหนก็ขอให้เข้าฝันป้าหน่อยเถิดอีกสักเที่ยวหนึ่ง
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ถนนเส้นหนองเสือริมคลอง10มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง ทั้งอุบัติเหตุคนจมน้ำและรถชน เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นสะพานขาดที่ก่อสร้างไม่เสร็จ และยังมีต้นไทรสถิตอยู่ตรงทางสามแพร่งด้วย นี่อาจจะเป็นอาถรรพ์จนทำให้เกิดเหตุการณ์ลี้ลับกับคนในพื้นที่นี้ก็เป็นได้
คุณผู้ชมครับวันที่ 28 29 พฤศจิกายนนี้นะครับรายการพิสูจน์ความจริงเรามีโครงการพิสูจน์ความจริงสัญจรมอบไออุ่นคนบนดอยนะครับเพื่อนำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากวันนี้เรามีประมวลภาพที่ลงพื้นที่ไปสำรวจหมู่บ้านก่อนที่เราจะนำความช่วยเหลือไปให้ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ทีมพิสูจน์ความจริงออกเดินทางพร้อมด้วยทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวร จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มุ่งหน้าปลายทางบ้านแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยาง พื้นที่เหนือสุดของจังหวัดตาก รอยต่อกับอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางจะลัดเลาะริมแม่น้ำเมย บนทางหลวงหมายเลข 105 แม่สอดแม่เสรียง ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาผ่านจุดสกัดและจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ทหาร สลับกับตชด.เป็นระยะระยะ จนผ่านตัวอำเภอท่าสองยาง เส้นทางเริ่มยากลำบากมากขึ้น
ระหว่างที่ทีมพิสูจน์ความจริงและเจ้าหน้าที่ทหารกำลังจะเดินทางต่อไปยังพื้นที่ตำบลแม่วะหลวงนะคะก็ได้พบกับอุปสรรคระหว่างการเดินทางค่ะเนื่องจากว่ามีต้นไม้นะคะได้ล้มขวางเส้นทางทำให้เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนั้นได้ส่งช่างมาจากจังหวัดลำปางเพื่อเปิดเส้นทางให้รถสามารถผ่านไปได้ค่ะ นับจากจุดนี้เริ่มไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เพราะเข้าเขตหุบเขาที่สลับซับซ้อนสองข้างทางบางช่วงเป็นหุบเหวลึกถนนค่อนข้างเปลี่ยว นานนับชั่วโมงจึงจะมีรถวิ่งผ่านส่วนรถประจำทางซึ่งเป็นรถที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมานั้นมีเพียง2แถวแม่สอดแม่เสรียงที่วิ่งเพียงวันละ2เที่ยวเท่านั้น
ทุกปีของตำบลแม่วะหลวงนะครับจะประสบภัยหนาวนะครับ คืออย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าในช่วงเดือน ธันวาถึงมกราครับ จะอยู่ที่ประมาณ2องศาถึง4องศาครับ
ระยะทาง 182 กิโลเมตร จากอำเภอแม่สอดถึงบ้านแม่วะหลวง เราใช้เวลาในการเดินทางครั้งนี้กว่า 4 ชั่วโมง แต่เมื่อเราบินสำรวจทางอากาศตามแนวเทือกเขาถนนธงชัย พบว่ามีความสลับซับซ้อน ภาพมุมสูงเห็นได้ชัดว่า หลายหมู่บ้านตั้งอยู่ในหุบเขาห่างไกล การเดินทางเข้าออกเป็นไปด้วยความยากลำบาก เช่นเดียวกับการเข้าให้ความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ ที่บางครั้งต้องใช้การเดินเท้านานนับวัน กว่าจะเข้าถึงจุดหมายได้
ทุกการเสียสละคือการมอบโอกาส ทุกการแบ่งปันหมายถึงชีวิตใหม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แบ่งปันน้ำใจให้เด็กน้อยด้อยโอกาส กับโครงการพิสูจน์ความจริงสัญจรมอบไออุ่นคนบนดอย ที่หมู่ 3 บ้านแม่วะหลวง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีพิสูจน์ความจริงสัญจร มอบไออุ่นคนบนดอย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หมายเลขบัญชี 013 1 580 007